ที่ว่าทางบ่แสนเข้ามามื้อนี้ก็เข้ามามาแจ้งเนาะ มาแจ้งเพิ่มเติมเนาะว่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นได้ฝากเงินมาสมทบเพิ่มเติมอีกอะนะ อ่า สองพัน บาทพี่น้องเอ้ยเนาะอัน อ่าผู้ใหญ่ทาง อ่าประเทศสวีเดนเนาะ อ่าผู้ใหญ่ทางประเทศสวีเดนเพิ่นชื่อว่า อ่านินิรัตน์เนาะอ่าอ้ายนิรัตน์พร้อมด้วยครอบครัวพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอให้ทางน้องเพิ่น ดีเซาเนาะ อ่าได้สิได้ไปหาแพทย์หาหมอเด้ตอนนี้ก็ พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวเปิดภาพมามื้อนี้ก็ อ่าครึ้มฟ้าครึ้มฝน กะนองมาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะโอ้ อ่าแต่ว่ายังบ่ทันได้ตกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อาจสิตกในแล้วเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าถนนหนทางนี่ก็ เข้ามาก็ถือว่าป๊าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบิดซ้ายบิดขวาพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะช่วงหน้าฝนนี่ก็สิ อ่าในการสัญจรไปมาก็ ลำบากแน่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ระมัดระวังแหน่เด้อพี่น้องเด้อในการ อ่าไปมาเนาะค่อยขับค่อยขี่พี่น้องเอ้ย ป๊าโธ่ถือว่าเป็นครั้งแรกก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะที่ว่าทางบ่แสนเข้ามา ในหมู่บ้าน หนองหอยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบ้านหนองหอย อ่าบ้านหนองหอยนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าโธ่เนาะถือว่า อ่า เข้ามาเดึกไกลเติบพอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าผ่านมาหลายบ้านหลายเมืองอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ป๊าโธ่เนาะอ่ายังดีแต่ว่าถนนหนทางก็ถึงมันสิเปื้อนเนาะแต่ว่าก็ มันแน่นอยู่พี่น้องเอ้ย เออเป็นหมู่บ้านที่แบบว่าบ่เคยเข้ามาจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะเป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ยอ่าทางบ่แสนก็เดินทางเข้ามาคนเดียวมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เอาพี่น้องเอ้ย กราบทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวเนาะหรืออยู่ฝั่งไทยต่างๆประเทศพี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่ในช่วงตอน อ่าว่าเช้าก็บ่เช้าปานใดเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแปด เก้าโมงแล้วเก้าโมงปลายแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เดินทางเข้ามาแต่เช้าแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพราะว่าเป็นบ้านที่เราบ่เคยมาเพื่อถามทางมานั่นนี่แล้วก็ อ่า ก็ฮอดก็พอดีแปด เก้าโมงพี่น้องเอ้ย ว้าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะเอามื้อนี้เนาะทางบ่แสนเดินทางเข้ามาหา อ่าน้องคนหนึ่งเนาะที่ว่า อ่าทางทีมงานเพิ่นก็เคย อ่าตอนนี้ทางทีมงานเพิ่นก็กำลังอ่ารวบรวมเนาะ อ่าเงินพี่น้องเอ้ยสิได้พาน้องเพิ่นไป หาหมอหรือว่าไปขอนแก่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าทางบ่เตียงเนาะที่ว่าเพิ่น อ่า ดูแลหรือว่ารับผิดชอบเคสนี้อยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็เป็นน้อง อ่าตามที่ว่าทางบ่แสนเบิ่งในคลิปเนาะอ่าคลิปของบ่เตียงเบิ่งพอคร่าวๆอะนะพี่น้องเอ้ย อ่าคือว่าน้องสิงห์ชัยนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าผู้ที่ว่าเพิ่นเป็นโรคร้ายที่ว่า เป็นเนื้อในปากอะนะพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ทางบ่แสนก็สิมาบอกมาแจ้งทาง น้องเพิ่นเพิ่มเติมหรือว่าเพิ่มเติมพี่น้องเอ้ยเนาะว่ามีทาง ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะอยู่ทางอัน ประเทศสวีเดนพี่น้องเอ้ยเนาะทางอันอ้าย อ่านิกลัสเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นได้ฝากเงินมา อ่า สองพัน บาทพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อมาร่วมสมทบเนาะอ่าค่าใช้จ่าย อ่าให้ทางบ่เตียงแหน่พี่น้องเอ้ยให้ทางบ่เตียงเนาะ ที่ว่าเพิ่นสิไป อ่าโรงหมอขอนแก่นพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าติดตามเบิ่งนำกันตอนนี้ก็ทาง อ่าบ่เตียงเพิ่นก็ใกล้สิ อ่าได้พาน้องเพิ่นไปแล้วถ้าเบิ่งนำกันว่าเพิ่นสิไปมื้อใดก็ถ้าลุ้นเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้ทางบ่แสนก็เดินทางกลับมาหาน้องเพิ่นก่อนเอาเข้าไปเบิ่งผู้ชมนำกันก่อนอื่นก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะอ่าเบิ่งชมติดตามเป็นกำลังใจให้ทางบ่แสนเด้อเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทาง อ่าน้องเพิ่นนำแน่เนาะผู้ที่ว่าเพิ่นเป็น อ่าเนื้องอกอยู่ในปากในตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้น้องเพิ่นอ่าไป หาแพทย์หาหมอแล้วก็ให้ขอให้ดีให้เซาพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวเราเข้าไปโอ้ไปลมไปติดตามเพิ่นนำกันเลยพี่น้องเอ้ยไป อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะไปเดี๋ยวเราเข้าไปหาทาง น้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะท่านใดที่ว่า อ่าสิเข้ามา แวะเยี่ยมยามทางน้องเพิ่นก็เข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าตรงเข้ามาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะตรงเข้ามาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสิมีห้วยมีร่องเนี่ยสอง สองห้วยนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าทางเพิ่นก็ ข้ามมาได้อยู่แต่ว่าน้ำมากน้ำหยังก็ถือสิ ได้รอซะก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าโธ่ไปเดี๋ยวเราเข้าไป อ่าทักทายสบายดีทางครอบครัวเพิ่นก่อนเนาะ พากันอยู่จั่งใดเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โดยโดยอ่า สบายดีเด้อเนาะสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโธ่ โดยเป็นจั่งใดน้อเนาะ ป๊าโธ่พี่น้องเอ้ย
ให้ ให้กลางคืนมาแล้วก็ให้
ไห้บ่เจ็บบ่
บ่ ให้ให้มันหายใจยากนี่แหละมันแบบ
อื
หายใจมันบ่สะดวกแล้วมันตีบมันอันนั้นนะมันมันหายแบบนี้เลย
ม อืมอืมอืม โดย
หวัดแด่
โดยใช้แม่เพิ่นไปใช้ซะ
แม่เพิ่นไปโรงเรียนไปซื้อข้าวซื้อนั่น
อ๋อไปโรงเรียนพู้น
แม่น
อืม
ลงไป
เพิ่นไปตลาดเนาะไปนำรถตลาดบ่
เออ รถจักรเองให้รถจักรนี่
อืมโอ้คันว่าสิอ่าไปซื้อเครื่องซื้อของอยู่ตลาดนี่แม่นไปโรงเรียนพู้นอันนี้เนาะอา
อืมซื้อผ้าน้ำผ้าเย็นแหน่มาเช็ดปผ้าเปื้อน
อืมต้องมีผ้านี่ตลอดเลยแม่นบ่
เจ้า
โอ้โดยโดยทางบ่แสนก็บ่รู้ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นใช้อิหยังนำแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอ่อก็เลยมาเป็นมาเป็นเทื่อแรกเนาะเคยเห็นบ่เคยเห็นบ่แสนบ่
บ่
บ่เคยเนาะอ่าโดยโดยอ่าทางบ่เตียงเพิ่นบ่ได้เข้ามาบ่มื้อนี้
ว่ามื้อนี้แหล้วเพิ่นสิเข้ามา
อื
มาวานนี้ก็คันน้ำห้วยบางขัวจม
ม อืมๆอ่าฝนตกแรงเมื่อวานนี่เนาะ
เจ้า
อ่าฝนตกแรงแล้วก็อ่าน้ำมากพี่น้องเอ้ยโอ้ไผเป็นพ่อผู้อะอัน
พ่อเฒ่า
พ่อเฒ่าบ่ใช่พ่อเพิ่นเด้
พ่อพ่อบ่บ่มีแล้วแล้วบ่มีพ่อ
อื
เลิกกันปะกัน
ม อืมๆพ่อน่ะเพิ่นได้ปะกันแล้วเนาะ
ปะแล้ว
อืมเพิ่นมีลูกจักคนน่ะนี่
ผู้เดียวนี่
ผู้เดียวนี่อาโธ่
กันได้ประมาณสองปีนะ
พี่น้องเอ้ย อืมอ่าจักจักจักปีแล้วน้องผู้นี้นี่
ขากะขวบปี
ขวบปีอ๋ออาจจะได้ปีหนึ่งเนาะหรือว่าหนึ่งขวบ
เจ้า อืมหาก็ถึงขวบเดือนเกิดนี่แหละ
อื มโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะสาเหตุเพิ่นเป็นแบบใดอันนี้พ่อ
สาเหตุนั่นแต่กี้น่ะมันเห็นมันสีไข่ๆอยู่เก่งอันนี้แล้วว่าเอ้าว่าลูกว่าจักว่าลูกมึงเป็นเป็นผีว่ะเออเป็นชิมตึงหั้นนะ
โดย
ตึงบัดแน่มึงพันเอ้าลูกสีขาวๆว่ะแล้วยันว่าเป็นพันไข่พันหยังเด็กหั้นนะแล้วก็ไปเป่าประชาพื้นบ้านเป่า
อื
หมอพื้นบ้านเป่าเรื่องผีไปขาวออกมาซ้ำนั่นล่ะขาวออกขาวออกโยออกโยออกเลยเลยใหญ่มาใหญ่มา
ม โดยโดย
ไปหมอพวกหมอได้
อืม
โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะบัดยามเพิ่นกินข้าวกินน้ำได้จะไปได้ซะนี่เพาะเพิ่น
ไป เด้กินในหลืบนี่ๆๆ
อ๋อ
กินได้แต่น้ำ
โตโตเหงือกทางเทิงที่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นนูนออกมานี่เนาะ
อืมเหงือกทั้งเทิงเหงือกตัวนี้
โอ
ไป้
นี่แค้วนี่
อือๆๆ
มันก็ใหญ่ขึ้นหลายเดือนก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแต่เก่า
ขาวๆนี่ อืมอยากนอนเลย
อ๋ออยากนอนบ่
นอนบ่ลูก
โอ้พี่น้องเอ้ยอืมนอนอู่บ่
โอ้แล้วก็บ่ให้บ่ได้ห้อง
อ่า เอ่อไผซะผู้นี้ทั้งนั่นบ่เป็น
ใช่
น้าบ่าวเพิ่น
น้าบ่าว
เออ
อ๋อ
ลูกอันนี้ลูกสองคนนั่นนี่ก็ดี
อ๋อโดยโดยอ้ายพี่น้องเนาะแต่อีโตนทั้งน้องเพิ่นเนาะบัดนี้อั่นคือได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิพาไปอ่านั่นน่ะบ่ไปโรงหมอขอนแก่นบ่
จาก ไปโรงหมอขอนแก่นหรือสิพาเพิ่นสิว่าแล้วแต่เพิ่นเพิ่นว่าว่าสิพาไปกวดไปนำเบิ่งคันว่าพอคันว่าพาได้ก็เพิ่นสิเฮ็ดนะ
อื มเคยไปหาหมอแล้วบ่นี่
ไปแต่ก่อนน่ะแต่อยู่ไปโรงหมอสวรรค์นี่ก็ไปก็ได้สี่ห้าคืนมันบ่รู้สาเหตุอิหยังว่าเป็นอิหยังแล้วก็
เป็นเนื้อเขาสิว่าเนื้อเนื้อโป่งเนาะ
เนื้อว่าซั่นเอออืมเนื้อป่องหยังที่เพิ่นก็ว่าเอาบ่ได้ว่ะแล้ว
เออ อ๋อ
ขึ้นไปเวียงอีก
ไปเวียงก็ไปมาแล้วเนาะไปไปหลายหม้องหลายบ่อนไปหาหมอนี่
ไป คือว่าลาวเฮานี่หมดแล้ว
ไปกวดมาแล้ว อ๋อ
ฮอดโรงหมอเวียงก็สองบ่อนไปโรงหมอร้อยห้าสิบเตียงกับโรงหมอมโหสถไป
อ๋อ
แล้วก็บาดนี้ไปก็เงินค้ำนี่แหละลูกแล้วมันหมดแล้วก็
อ๋อโดยโดยขออนุญาตแป๊บหนึ่งเด้อเนาะโดยโดย
อืม
พี่น้องเอ้ยเนาะเอามาต่อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะขอโทษขออภัยนำหลายๆเมื่อกี้นี่มีสายเรียกเข้าอ่าโตสบายดีครับผู้ชายบ่
ใช่
อ๋อโดยโดยอ่าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
บ่ลูกบ่
เวลากินหั้นกินนี่ก็ยากแลเนาะ
ยาก
เพิ่นไปหาแพทย์หาหมอก็แบบว่าสุดแล้วนะว่าได้ก็เนาะไปมาเบิดแหละ
เออหมอลาวเฮานี่ว่าสุดแล้ว
เอ่อหมอหมอหมออยู่ลาวเรานี่
แน่นแหละ
เงินค้ำนี่แหละก็บ่พบบ่พอ
อ่า เพิ่นเพิ่นบอกว่าจั่งใดเกาะเพิ่นว่าเพิ่นก็ต้องผ่าตัดผ่าหยังอยู่บ่เพิ่นก็เว้าจั่งซี้อยู่บ่
บ่ เพิ่นก็บ่ได้เว้าว่าเออเป็นอันนั้นเป็นอันนี้ก็บ่รู้สาเหตุแล้วก็เงินค้ำก็น้อยลงแล้วก็พาลูกคืน
อื
ลงมาก็บ่แม่นว่าหรือว่าเพิ่นสิเฮ็ดได้หรือบ่ได้ก็บ่ทันว่านะบัด
ม อืมว่าแล้วก็คัน
เข้าการປິ່นปัวเงินนำนี่แหละมันอืม
คันเว้าเรื่องการປິ່นปัวนี่เราว่าบ่มีเงินเนาะ
เงินบ่พอแล้วก็
เออ
มันหลายในการศึกษา
อืม
มันค่าใช้จ่ายมันก็หลายเนาะ
หลายหลาย
อื
ขึ้นไปหั้นก็หมดสิบปลายกว่าล้าน
ม อืม
ตั้ง หลายใช้จ่ายนี่มันหมดเข้าหมดเข้าโอ้ยลูกเอ้ยว่ากลับเด้อว่าเงินเฮาหมดแล้วเด้อว่า
เบิดหลายแล้วบ่แต่ค่าอั่นປິ່นปัวน้องเพิ่นมานี่
หมดหลายแล้วเด้ลูก
อื
เงินคำนี่จนว่าบ่คุมื้อนี่อยู่บ่มีหยังแล้วว่าซั่นซะ
ม อืม
ขายกิขายกีข้าวนี่ก็จนหมดเฮ็ดนำ
ไปดำนาว่ะ
อืมไปหาดำนามาพอได้ซื้อหั้นซื้อนี่
พอได้เอ่อเงินเนาะ
อืมพอได้จุนเจือข้าวนำ
อืม
วางช่วงเฮ็ด
บ่ได้มีไร่มีนาบ่นี่
มีหั้นแหละเออ
แต่ว่า มันบัดบ่
มันข้าวก็บ่ว่าบ่ได้ก็ได้อยู่ปีละ
อื ม
เจ็ดแปดสิบ
โดย
นะแล้วก็เฮ็ดนำหลานก็คุบ
อื
เหาะหอบใส่ขายนั่นขายนี่ใส่ยืมหมู่แด่แล้วก็หามาใช้หนี้หมู่นำ
ม อืมเฮ็ดทุกวิถีทางเพื่ออยากให้เพิ่นเซาเนาะ
เอาเงินหมู่ไปอืม เออก็ว่าเพิ่นสิเซา
อ่านมเพิ่นก็ยังกินอยู่บ่พ่อ
นม
กินนมกินหยังอยู่บ่
กินนมนี่ๆน้ำนี่เด้นมผงนี่แหละนมละอันอิหยังละนี่ก้อยใส่น้ำแล้วก็
อื ม อ๋อ
บวงไหลแฉลดแฉลดเข้านั่นแหละสิกินว่าดูดใส่กล่องจะหยังดูดกินเองบ่เป็นได้ป้อนเอาหงายแล้วก็ป้อนมันก็ดูดแฉลด
อื ม
ยางแห้งมันก็ให้คือกันบ่ทันมันบ่มันขึ้น
เอาแบบนี้นะ
เพิ่นย่างได้แล้วบ่นี่
ฮะ
ย่าง
บ่นะยัง
ยัง
น้อยบ่ทันเออหากระข
ยังยังบ่ทันย่างได้
คัน
วบเด้
คันว่านั่นก็ผู้ดี
เอ่อ
ค้านนะ
คานผู้ดีเออ
อื ม
สิยืนสินั่งได้นะ
อา
คันแม่นแนวว่าสุขภาพสมบูรณ์
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแล้วก็บ่ได้หนทางแล้วก็บัดนี้ติดต่อไปทางทีมงานเนาะให้เพิ่นมามาช่วย
เจ้าแล้วก็หลานนี่เด้เฮือนนั่นเราว่าอ้าวว่าข้อยสิถ่ายลงไปใส่บ่าวเตียงเจ้าสิให้ถ่ายบ่ถ่ายแล้วแหล้วข้อยว่าเห็นเพียงให้
อื ม
มันว่าใดก็ว่าแหล้วข้อยว่าหำเอ้ยให้ชาวโลกเห็นเบิ่งว่ามันสิ
อืม ว่ามี
พยาธิอิหยังอืม
ถ้าว่าผู้ใดเห็นเพื่อว่าเพิ่นมีวิธีเนาะ
เห็นเออ มีวิธีคันเพิ่นช่วยได้ก็ให้เพิ่นช่วยข้อยว่า
เราก็ได้คำแนะนำจากเพิ่นเนาะ เออ
อืมแล้วก็ถ่ายลงไปหลานก็
อื มโอ้
ตึก
เอาๆถ้าเป็นเอาเนาะจั่งใดก็ขอให้ทางน้องเพิ่นดีเซาเนาะอ่าได้สิได้ไปหาแพทย์หาหมอเด้ตอนนี้ก็อ่า
แล้วถ่ายแล้วก็ เบิ่ง นี่ๆๆเบิ่ง
อื
เบิ่งอ้ายเบิ่ง
มตอนนี้เพิ่นก็กำลังรวบรวมเงินอยู่เนาะที่สิพาน้องเพิ่นไปพี่น้องเอ้ย
อืม
อืมโดยโดยพี่น้องเอ้ยเอาที่ว่าทางบ่แสนเข้ามามื้อนี้ก็เข้ามามาแจ้งเนาะมาแจ้งเพิ่มเติมเนาะว่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นได้ฝากเงินมาสมทบเพิ่มเติมอีกหั้นนะอ่า สองพัน บาทพี่น้องเอ้ยเนาะอันอ่าผู้ใหญ่ทาง อ่าประเทศสวีเดนเนาะ อ่าผู้ใหญ่ทางประเทศสวีเดนเพิ่นชื่อว่า อ่านินิรัตน์เนาะอ่าอ้ายนิรัตน์พร้อมด้วยครอบครัวพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเงินน่ะทางบ่แสนสิมอบให้ทางบ่เตียงเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้าลูก
แต่พอเด้อ อ่าแต่ว่ามื้อนี้ก็มามาบอกมาแจ้งไว้อะนะว่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นสมทบเข้ามาเพิ่มอีกแล้วเนาะ ก็ทางทีมงานเราเพิ่นก็ซอยกันหลายคู่หลายคนอยู่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะกำลังรวบรวมเงิน มาซอยทางน้องเพิ่นผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะ อ่าเพื่อว่า อ่ามีเงินไปปิ่นปัวทางน้องเพิ่นตอนนี้พี่น้องเอ้ยไปหาแพทย์หาหมออยู่ทางฝั่งไทยเพื่อว่าเพิ่น อ่าให้เพิ่นไปกวดเบิ่งก่อนเนาะกวดเบิ่งก่อนว่าเนื้อนี่เป็นแบบใดแน่ร้ายแรงบ่พอเอาออกได้บ่เพิ่นก็สิผ่าตัดให้เนาะ อืมโดยโดย อ่าเพิ่นให้แล้วบัดนี้ อ๋อ
ทีแล้วคันได้ให้แล้วก็ บ่ลูกบ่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 
อืมต้องต้องได้เอาผ้าชุบตลอดเลยเนาะ
ผ้าเช็ดและผ้าเย็นน่ะมาเช็ด
อื
ตลอด
ม
เวลา
โดยโดยโดย อาพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ลูกบ่ อยากเกิ่งบ่จ้ะ นอนบ่จ้ะนอนอูบ่ลูก
นอนบ่นอนบ่ให้เพิ่นนอนเบิ่งดูหั้นเนาะ
นอนอูบ่
อา
นอนอูเนาะเนาะ
อืม
นอนอู
มื้อนี้ยังบ่ทันได้มีไผเข้ามาหาเพิ่นมื้อนี้เนาะ
ยัง
อืม
เดี๋ยวๆอ่ะตึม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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
บ่บ่ฮะเบิ่งไว้ซะ
<chuckles>
บ่นอนบ่ซะบ่
อยากนอนบ่
ฮะ บ่นอนบ่ซะลูกฮะ
อืม
กินข้าวบ่ซะ หึ กินบ่ลูก กินข้าวบ่ บ่บ่อีกเนาะ
อืมโธ่พี่น้องเนาะจักสิว่าจั่งใดบ่ซั้นก็มาเห็นแล้วก็แบบเว้าหยังบ่ออกเลยพี่น้องเนาะจักสิช่วยน้องเพิ่นแบบใด มีแต่วิธีเดียวก็คือแบบพาเพิ่นไปหาหมอเนาะ
เดี๋ยวไว้ขึ้นเอา
อืม
มันน่ะบวงให้หลานไปเชื่อ บวงเข่ามันอยู่เทิงฮะ เดี๋ยวเฉือเด้เชือ
<chuckles>
บวงเข่าหลาน
เสือสมิงชื่อนะบ่าวฮะ
<chuckles>
เห็นบ่
อ่ะเดี๋ยวว่าแสนย่างไปเอาแนวมาต้อนมาก่อนอยู่ในรถพี่น้องเนาะ อ่า
เห็นบ่
ทางน้องๆเพิ่นก็มีด้วยพี่น้องสิเอาต้มขนมมาให้ทางน้องๆเพิ่นก่อนเนาะ อ่าแต่ว่ายังบ่รู้ว่าเพิ่นกินหยังได้นำแน่พี่น้องเอ้ยเนาะก็เลย ว่าบ่ได้ซื้อหยังมานำแน่พี่น้องเอ้ย โอ้มื้อนี้รถก็พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ้ยได้ขี้ตมเลยพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นก็มีน้องอยู่นำอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามีน้องมีหยังอยู่นำอยู่ อ่าโธ่ซื้อขนมขนมมาฝากมาต้อนทั้ง น้องๆเพิ่นนำแหน่พี่น้องเอ้ย ขนมเนาะ อืม มืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะฝนสิตกเดี๋ยวบ่จักดอกอันนี้ อ่าพอดีว่าแม่เพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโธ่เรือนเพิ่นก็อยู่ใกล้แคมทางพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะมีกลุ่มมะขามน้อยๆอันนี้พี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็มาบอกมาแจ้งทาง อ่าพ่อเนาะพี่น้องเนาะทางน้องเพิ่นให้รับรู้ เนาะว่ามีงบทางผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่มเติมเข้ามา สองพัน บาทพี่น้องเอ้ยก็ ขอขอบคุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยที่ว่า อ่าคิดเห็นเนาะ ได้ชดช่วย อ่าสมทบ หลาย ผู้หลายคนเข้ามาช่วยกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ถือว่า ทรมานสุดเนาะเป็นแบบนี้
โอ้จุดเด้อ
อ่าค่ำกลางคืนเพิ่นก็ไห้อยู่บ่พ่อ
ให้แหละ
ให้แหละเปลี่ยนกันนอนเปลี่ยนกันลุก
อื
คือว่าสิละเปลี่ยนกันไปวินั่น
ม
คือวันนี้ก็แม่ไปเมื่อชวนก็ อยู่ไปก็ชะนอยก็มาดอกได้เปลี่ยน
แบบ
ผัดเปลี่ยนคืนกับผู้หนึง
อยู่อยู่นำกันจักคนน่ะครอบครัวอยู่กับไผแหน่นี่
สี่พ่อลูก
สี่บ่
เออ
อื
มีแม่มีพ่อแหละแล้วก็
ม
หลานน้อยตัวนี้
อื
อืม
ม
เป็นหาทั้งหลานน้อยตัวนี้
โดยโดยโดย ฮ่าพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นเนาะไปหาแพทย์หาหมอแล้วก็ ฮะเพราะอันนี้เอาไว้ให้ทางน้องๆเพิ่นเนาะ
ขอบใจเด้อ
อืม <laughs> น้องเพิ่นกินได้บ่นมนี่กินได้บ่เคยกินบ่แบบนี้
บ่
บ่บ่นั่นหรอกเนาะ
นั่นแหละกินกับป่นกับนั่นแหละก็ใช้น้ำไหลเขาแหละ
อืม อื
ได้อยู่
ม
กิน
บ่สิ่งที่ว่าเพิ่นใช้ในชีวิตประจำวันนี่ก็คืออัน ผ้าเนาะ
อืมผ้าเช็ด
ผ้าผ้าเปียกบ่
เออผ้าเปียกมันอยู่ในกล่องนะ
ต้องต้องชุบตลอดเลยเนาะ
เออมาแล้วก็เช็ดใช้เช็ดื
อ ม
เอาบ่ลูกบ่
<laughs> กินได้บ่
บ่
เอาแล้วเนี่ยอยากกินกำไว้
<laughs> เอ
เออของบ่าวให้เนาะ
อ กินได้บ่กินได้บ่เพราะนมยังอย่าว่านมเด็กอันอันอยู่
ได้บ่
<laughs> เอามาให้ทางน้องๆเพิ่นเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็กินได้กินนมก่อนแท้เพราะว่าอย่าว่าเพิ่นอายุยังบ่ถึง อ่านมแบบนี้นะ เพิ่นเคยกินบ่ล่ะ
บ่
ถ้าบ่เคยกินก็บ่พอให้เพิ่นกินก็ได้พ่อเอ้ย มันเป็นให้เพิ่นดิ้นก็ได้ <laughs>
กินก็เป็นกินเป็นหน้าปาก
อืม
ใส่หยัดบวง
ให้เพิ่นดิ้นก่อนก็ได้ มีเอาไว้ให้ทางน้องๆเพิ่นน่ะได้กินเนาะ อืม อ่าพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็คือเว้าได้เด้อพอเด้อลูกก็มามาแจ้งมาแจ้งที่ว่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นสมทบกันเข้ามาเด้อแล้วก็เรื่องเงินนี่ก็แม่นสิมอบให้ทางบ่เตียงเด้อ
เจ้า
อ่าบ่เตียงเพิ่นอ่า เพิ่นสิพาไปมื้อใดเนาะพ่อ
กับเงินมันประมาณว่าเบิ่งวันเสาร์อื่นมื้ออื่นหรือวันอาทิตย์นี่แหละเพิ่นว่า
อ๋อ
เบิ่งเพิ่นเข้ามามื้อนี้เพิ่นสิว่าแนวใด
เออๆๆวันนี้เพิ่นก็สิเข้ามาอยู่เนาะ
ตรงนี้ก็เขียนใบ
มา
ยังหยอกยังยืนอยู่เขียนครบอยู่ตามเพิ่นบอกนะ
อืมต้องเฮ็ดใบหยังคักแน่ก่อนเนาะเตรียมไปก่อนว่าแล้วก็
เขียนไป
อืม
เบิ่งเพิ่นเข้ามามื้อนี้เพิ่นสิว่า
เอาพี่น้องเนาะท่านใดที่ว่า อ่าเนาะได้เบิ่งได้ชมคลิปอยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ยท่านใดที่แบบว่าอยากสมทบเนาะ อ่า เป็นปัจจัยพี่น้องเอ้ยตอนนี้การเราไปหาหมอเนาะมันก็ อ่า ใช้จ่ายหลายเนาะ อ่า แล้วก็ต้องต้องไปหาหมอก่อนว่าเพิ่นสิว่าจั่งใดพี่น้องให้เพิ่นกวดเบิ่งก่อนเนาะ ว่าทางน้องเพิ่นเป็นหยังแหน่ แต่ว่าที่ผ่านมาทาง อ่าแม่เพิ่นก็พาไปแหน่แล้วแต่ว่า ยังบ่รู้บ่รู้ว่าสาเหตุว่าเป็นหยังแน่กันแน่เนาะยังสรุปบ่ได้บ่พ่อ
บ่ได้แหละ
อ๋อ
ที่มันว่า หากแต่ส่วนมากก็สิแม่นเนื้อเนื้องอกหั้นแหละ
เนื้อโป่งเนื้องอกเนาะ
อืมเนื้อโปงเนื้องอกนี่แหละ
อ่าทางหมอเพิ่นกวดเบิ่งว่าสิเป็น อ่าเนื้อร้ายบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
อืมเบิ่งข้างนั้นมันแข็งมาแล้วเด้อลูกมันแข็งตั้งแต่พี้เด้
อื
นี่ๆๆแข็งออกมานี่ๆ
มโอ้ ลามมาทางพี่เลยบ่นี่
อืมอ่าที่มันแข็งแข็งแล้วนี่นี่บีบนี่
อืมตอนตอนเพิ่นเป็นนี่ได้ได้ทาหั้นทานี่บ่ เอาหยัง
ทาเออทาหั้นแหละ ทาประชาเป่านั่นนี่ก็ทา
อื ม
ยาทานั่นของประชาหมอพื้นบ้านนั่นแหละว่าซั่นซะ
อืม อันนี้มันดีเราก็เฮ็ดไปเนาะ
เออว่ามันสิเหี่ยว
อืมโดยโดยโดย
ว่ามัน
ฮ่าพี่น้องเอาสู้ๆเด้อน้ำเด้อสู้ๆเด้อว่าเป็นกำลังใจให้เด้อคุณน่ะโอ้อะอะเงินนะ อะ อะไปให้แม่เจ้าเด้อไปให้แม่เจ้าเด้อ เออโดยโดย
ขอบใจเด้ออ้ายเอ้ยสิ อยู่ดีมีแรง
มาว่าแจ้งข่าวมื้อนี้น่ะเนาะบ่เคยเข้ามาก็ได้มาแล้ว <laughs> โอ้ยบ่เคยเข้ามาจักเทื่อได้บ่ครั้งแรก
ได้ แล้วเห็นรถจอดรถมันคือกันหมดมา
<laughs> บ่ <laughs> บ่เคยเข้ามาก็ได้มาแล้วบัดนี้ว่าเอ้า
เอามาเบิ่งมานั่นนำกันนี่แหละ
เงินนี่ว่าแต่ได้ฟ้า
อื
ขอบอกขอบใจหลาย
สิรู้ได้
มอาๆเอาให้ทางพ่อเก็บไว้ก็ได้เนาะ
ๆลูกหลาน
อืม
ลูกหลานเป็นไปดีมาเบิ่งนำกันหลายคนดีพ่อ
อืม แม่นแบบว่าผู้เล็กผู้น้อยแหน่เนาะสมทบกันเข้ามาพี่น้องเอ้ย
จะต้องน้องน้องนุ่งแล้วผู้ผู้กว้างเห็นไกล
อ่า เอ อ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาแจ้งข่าวมีทางผู้ใหญ่เพิ่นสมทบเข้ามาเงิน
เออ
สองพัน บาทเนาะ อ่าชื่อผู้ใหญ่เพิ่นน่ะชื่อ นิกนิกรัตเนาะ
นึกหลับ
โดยนิกรัตอ่าอยู่ทางอัน
ใจเด้อทานเอ้ย
ขอบใจเด้อท่านเด้อผู้ซอยทั้งนั้นทั้งนี้อยู่ดีมีแรงกับครอบกับครัวก็ได้
<laughs> อยู่ทาง อ่าฝั่ง โดย
ให้เป็นพึ่งพาอาศัย
อยู่ประเทศสวีเดนพี่น้องเอ้ยเนาะอืม อ้าวมีแต่จั่งซั้นแหล้วบัดนี้บ่แสนมาก็อ่ายังบ่ได้พบพ้อทางบ่เตียงก็อันแต่ว่าตัวเงินนี่ก็จักสิเดี๋ยวสิอ่ามื้อใดเพิ่นใกล้สิไปแล้วบ่แสนสิมอบให้เพิ่นเนาะมอบให้ทางบ่เตียงเพิ่นอ่าเป็นผู้เก็บไว้พี่น้องตอนนี้เพิ่นก็รวบรวมถือว่ายอดตอนนี้น่ะเพิ่นได้หลายเติบแล้วบ่เนาะที่เพิ่นแจ้ง
เจ้า เออเพิ่นแจ้งประมาณว่าเจ็ดแปดหมื่นเพิ่นว่า
เพิ่นแจ้งว่าเท่าใดแล้ว โอ้
แต่ยังเป็นเงินกีบ
อาๆๆ
มันมีกีบเพิ่นว่ามันก็ได้ไปได้แปดร้อยเหรียญ
โอ้โดยโดยอ่าไปซั้นเนาะมีแต่ว่าไปก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อเนาะโดยให้ไปฮอดไปถึงหมอให้เพิ่นกวดเบิ่งเนาะว่าสิเป็น
เออ
จักพญาพะเยาบ่งแจ้งใครแน่เนาะเฮาก็มีความหวัง
จั่งใดก็ แม่นให้ดีให้เซา แม่นไปก็มีความหวังพี่น้องเอ้ย <laughs> ฮ้าย
แต่มันหมดความหวังริบหรี่ได้อยู่บ้านได้
<laughs>
อืมจนจนบ่ได้หาบ่ได้ปัวหยังเลยอยู่ไปมันหมด
อื ม
ไม้หมดมือแล้วแล้วก็
อื ม
อยู่ไปแบบ
เนี่ยเฮาก็บ่เคยเห็นแน่
บ่จักว่าเฮ็ดแล้วก็อยู่หลังจากลงมาแต่เวียง
อืม
เฮ็ดตู้เอาเมียนเลยลูก
<laughs>
ตู้เมียนเลย
อืมเนาะ
ว้าวมีแต่คันยังคนบ่แค่เนาะ
<laughs> ไปเถอะเด้อพอเด้อดูกลับก่อนเด้อ
อ่าอยู่ดีไม่แห้งลูกคำคูณคำคูณสาธุ
โดยโดย <laughs> มาแจ้งข่าวไว้มื้อนี้เนาะ
ยืมหลานผม
เอ่ออัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนำกันได้อเนาะท่านใดที่ว่าเอ้าอ่าอยากช่วยจากซอยทางน้องเพิ่นก็ยินดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะถือว่างบประมาณนี่ยังยังอ่าต้องการใช้อีกหลายพี่น้องเนาะอ่าถ้าว่าเราได้ปาดนี่โอ้มันมันใช้เงินจำนวนจำนวนหลายเนาะถ้าเราได้ปาดได้ผ่าตัดนี่นะอ่าอ่ะพี่น้องทางบ่แซงก็สิได้ขอตัวลำลาเด้อสบายดีเด้อพ่อเด้อเนาะ
ครับ
โดยโดยพี่น้องีเอ้ยครับแต่บัดนี้เด้อบัดนี้พี่น้องเนาะท่านใดที่ว่า
สบายด เดินอ้ายเลยบายดีบายดีบาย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 เด้บายอ้าย
อ่า <laughs> โดย
บายบายบายสิเด้อ
<laughs> ไปพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่แซนจะสิได้ขอตัวลำลาพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็เป็นเทื่อแรกเนาะที่ว่าทางบ่แซนเข้ามามื้อนี้ก็อ่าถือว่าทางเข้ามาก็ถามเนาะหลายคู่หลายคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะถามทางเข้ามาอ่าก็ทางก็บ่ได้ยากปานใดดอกพี่น้องเอ้ยเนาะตรงเข้ามาเลยๆพี่น้องเอ้ยอ่าฝนตกอยู่แต่ว่าทางเพิ่นก็อ่าแน่นอยู่แน่นอยู่พี่น้องเอ้ยอ่าเอาโอเคเลยพี่น้องเด้อเนาะอ่าถ้าว่าท่านใดเนาะอยากชดช่วยทางน้องเพิ่นก็ทางบ่แสนยินดีพี่น้องเนาะเป็นสะพานบุญให้เด้อเนาะอ่าท่านใดที่ว่าอยากสมทบช่วยเนาะอ่าค่าใช้จ่ายทางน้องเพิ่นผู้เล็กผู้น้อยก็ยินดีพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นนี่เป็นสะพานบุญให้เอาสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณทางอ่าอ้ายอ่า นิกรัตเนาะอ่านิกรัตเพิ่นอยู่ประเทศสวีเดนพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ขอขอบคุณขอบคุณทางอ้ายเพิ่นเด้อที่ว่ามีปัจจัยเนาะฝากมาสมทบ อ่า อ่าซอยรักษาเนาะทางเป็นค่าใช้จ่าย อ่าทางอัน น้องเพิ่นชื่อน้องหยังก็
นั่นน่ะสิงไซ
สิงไซเนาะอ่าน้องสิงไซพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยินดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็ขอให้ทางเอื้อยเพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้องเอ้ยปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังดังปรารถนาขอให้มีแต่ความ สุขความเจริญสุขกายสุขใจเด้อเนาะพี่น้องเอ้ยสำหรับวันนี้ทางบ่แสนขอตัวลำลาแล้วเนาะอ่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ